เป็นไงคะวันนี้สองรางวัลเลยรางวัลอะไรบ้างเอ่ย
ครับ มีรางวัลดาวงุ้ยกับรางวัลนายรองยอดเยี่ยมครับผม
โอ้ยดาว
อ่ะยังไงดาวมุ้ยคือ
ดาวมุ้ยยังไงบ้าง
ครับ
ดาว
ดาวงุ้ยเหรอครับผมผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนิยามของมันเหมือนกันนะน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณว่างุ้ยฮะ
อ๋อ
เลย
ครับผม
และอีกรางวัลหนึ่งนะคะ
อย่างหนึ่งเป็นเกี่ยวกับนักแสดงบทนายรองยอดเยี่ยมครับผมครับ
นี่คือมาจากซีรีส์เรื่องเดียวกันหรือเปล่า
เป็นบทเทพคิงจาก My Engineer หมดเลยครับ
แสดงว่าเรานี่ไหนขอทำท่ามุ้ยให้ดูหน่อยสิ
อะไรนะฮะ
ท่ามุ้ย ปีนี้มีซีรีส์อีกแน่ๆปีนี้มีงานอะไรอีกให้แฟนๆรอติดตาม
อะไรนะครับ อ๋อก็เร็วๆนี้สุดเลยก็จะมีซีรีส์ Y Destiny ครับผมก็มี7วัน7คู่เลยนะฮะคืนนี้3ทุ่มก็จะมี trailer ของผมออกด้วยเป็นของตัวผมเองเลยนะครับผม
วันอะไรนะคะ
เป็นวันศุกร์ครับ แล้วก็หลังจากนี้จะมี Close Friend ครับผมเป็นโปรเจกต์วิวกับ Box Music ครับผมเป็น MV ซีรีส์แล้วก็หลังจากนี้จะมี Sing Again ครับผมเล่นกับเซนนะ
โอ้ยงานเยอะมาก
อะไรนะครับ
งานเยอะเนาะ
นิดหน่อยครับผม
แล้วเรื่องของเพลงล่ะคะ
ครับ
ของเพลง
งานเพลง
ผลงานเพลงเหรอครับผมขอนึกก่อนฮะ อ๋อเร็วๆนี้จะมี MV ออกครับผม นึกอีกแป๊บนึง มีแน่ๆครับมีเกี่ยวกับเพลงอีกครับผมหลังจาก MV เร็วๆนี้ฮะ
ยังบอกไม่ได้แล้ว Close Friend นะคะ Close Friend ของเรานี่เป็นเรื่องแบบไหนยังไงบ้างคอนเซ็ปต์
Close Friend ผมจะเล่นคือเป็นเกี่ยวกับ คู่วาย6คู่ครับผมอันนี้ผมควรมองกล้องไหนดีเนี่ยมองไปเรื่อยเลยนะคู่วาย6คู่แล้วก็เป็น6เพลง6นักร้องครับผมจากพี่ Box Music นะครับผมก็ผมเล่นคู่พี่ยุ่นอันนี้ครับผมเป็นเกี่ยวกับ ผมพูดได้แค่ไหนอะ เกี่ยวกับความรักแบบเพื่อนครับผมในหลายๆมุมฮะ
เรื่องของเรานี่คือแบบว่าเศร้าหรืออะไรยังไงไหมคะ
ไม่บอกอะไรไม่ได้นั่นน่ะ
ไม่ได้เลยเหรอ
บอกว่า มันเกี่ยวก็ความรักเพื่อนนะครับ
อีกนิดนึงก็คือจะบอกมาแล้วอ่ะใช่ไหม
อะไรนะ
อีกนิดนึงก็จะ spoil แล้วใช่ไหม
อีกนิดนึงมัน spoil แล้วไงครับเรื่องมัน
โอเคแล้วเรื่องของตัวMy Engineer ซีซั่น2นะคะ
ครับผม
ถึงไหนแล้วบ้าง
อันนี้ก็ยังอยู่ใน process เขียนบทเหมือนกันครับเดี๋ยวรอถามทางทีมงานอีกทีนึงครับผม
ปีนี้แฟนๆแบบสนับสนุนเราหลายเรื่องเลยอะค่ะให้พูดถึงแฟนๆให้พูดถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
อะไรนะครับ พูดถึงแฟนๆนะก็เอาจริงๆรางวัลเนี้ยดาวงุ้ยเนี่ยคือมาจากแฟนๆเลยที่ช่วยกันโหวตเข้ามานะครับผมก็ขอบคุณจริงๆผมมีทุกวันนี้มีวันนี้ได้เพราะแฟนๆจริงๆนะครับผมก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดไปนานๆครับผมเดี๋ยวผมเดินออกไปหาครับผมเจอกันนะ ครับ
ขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยไปโอเค